สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมากรอกคูปองนะครับคือน้องในกลุ่มอ่ะเขาไปเจอคูปองนะครับในแผนที่เมิร์ดแลนด์ที่มีกิจกรรมฉลองครบรอบ 8 ปีของเกมเศรษฐีเนาะ เขาเจอแล้วเขาเอามาบอกในกลุ่มนะผมก็เลยจะเอามาบอกต่อแล้วกันนะครับมาพิมพ์ตามผมเลยนะG นะครับ E T R I C H นะครับ F O R E V E R นะ ก็จะได้นะครับ Get Rich Forever นะ ใช่เปล่าวะ <laughs> อ่ะ กดนะครับ ตกลงปักเข้าไปสามารถใช้คูปองได้แล้วกรุณาตรวจสอบในกล่องข้อความนะมาปั๊บ ในกล่องข้อความนะครับ นี่นะครับ รางวัลจากคูปองลับนะครับอ่ะกดรับเข้าไปนะครับ เป็นลูกบาศก์นะครับเป็นลูกบาศก์สุ่ม100ถึง 1,000 เพชรนะ เดี๋ยวผม เปิดลูกบาศก์ไปก่อนปั๊บ หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ ปั๊บมา ไปเลยลูก900เพชร <laughs> ไม่ต้องพันนึงก็ได้ไม่ต้องพันหรอกเอาแค่900พอ300เพชรโอ้โห ไหนใครกรอกแล้วได้เท่าไหร่กันเอามาเม้นบอกหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย